ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ถือว่า สวัสดี วันสงกรานต์ ล่วงหน้าแล้วกันเนาะ ของใหม่ แดนฟาฟเนีย มาแกะ <laughs> ถือว่าเป็นการ unbox ภาคเบิร์ด ที่ไม่ได้มีมานานหุย สวยอะ สวยมากเลย แต่เบาอะแต่ตัวมันเบาไปนิด driver ก็เป็นแบบนี้เฮ้ยกดได้ด้วย โหยังไม่เคยมีเลยแดนฟาฟเนียเนี่ย หุย เหมือนล็อกจะแน่นนะล็อกแน่นอยู่นะ เดี๋ยวสติกเกอร์แปะตรง driver ก่อน มานี่ สติกเกอร์ที่เหลือเดี๋ยวค่อยแปะ โอ้ยแน่นมากเลย โอ้ย ประกอบยาก อ๋อ เฮ้ยลืมเลย ต้องหมุนไปทางซ้ายนี่หว่า ฟาร์มเนี่ยมันเบหมุนซ้ายแต่ผมปรับหมุนซ้ายไม่ได้ ช่วยผมด้วยผมไม่ทำไม่ได้ ประกอบไม่เข้า <laughs> ช่วยด้วยเรียบร้อยโหสวยมากเลยอะได้ข่าวตัวเนี้ย spin มือได้ hand spin ได้ มาถือว่าเป็นภาค God ตัวที่สองที่ผมมีแล้วกัน ไม่ตัวที่สองดิ ผมมี Strike God Valkyrie ละ แล้วก็ อะไรวะเนี่ย ตัวอะไรนะลืม Shadow God Valkyrie มามีภาค God อยู่3ตัวมีจินนี่อีก1ตัวแต่ว่าไม่ใช่ของ แบบนี้มา ลองเอาฟาสเนียไป battle โอเคเรามาลองดู shoot เอาวอคิลี่ไป shoot แล้วกัน โอเคแล้วเราก็เอาฟาสเนียไป hand spin เอา พังเลยวอคิลี่ผมพังเลย โอ้โห อุ้ยชิ้นส่วนหาย ตายตายตายครับเรียบร้อยชิ้นส่วนหายพัง เอาแต่วอคิลี่ชนะ โหหาอย่างนานกว่าจะเจอ โห ไปหนึ่ง โอเค เอ้ยลืมไปฟ้าแนวหมุนซ้ายนี่หว่า โอเค โกชูด ลอง Shadow Valkyrie โอ้โหวิ่งทั่วเลย แดนฟาฟเนีย เฮ้ยเฮ้ยใครชนะ โอ้โห ชาโดคิลลี่ชนะเฉย ชาโดสไตร์ก็อดวาคิลลี่อ่ะ อันนี้คือสไตร์ก็อดวาคิลลี่ลองดู มา ลองจะ hand spin อีกรอบ ทำไมวาคิลลี่หมุนแปลกๆทำไมวาคิลลี่หมุนแปลกๆโอ้โหแพ้เลย เกิดอะไรขึ้นกับวาคิลลี่ผมเนี่ย มา คือ Strike Shift จาก Strike Shift ของวาคิลลี่อ่ะผมหามาจากเนี่ยไอเนี่ยแหละไอชาโดวาคิลลี่เนี่ยผมหามา มา สู้เล่นฟาร์มเนียกันต่อ รอบนี้เอาเป็นภาคแรกแล้วกันเผื่อภาคแรกมาจะดูหมุนได้ เอาเป็น คิงเคอร์เบอัสแล้วกัน เคอร์เบอุสก็ได้แต่ผมจะขอเรียกเคอร์เบอัส โอ้โหภาคแรกกับภาคก็ตีกัน ภาคก๊อตนี่คือฟาร์มเนีย ภาคแรกก็คือเคอร์เบอัส อุ้ยโอ้โห ฟาร์มเนียชนะปะ เออเห็นฟาร์มเนียมัน ไหวอะ ฟาร์มเนียนี่เป็นสปริงใช่ไหม เออสปริงจริงด้วย โอ้เด้งได้ถ้าเป็นเวทตัวอื่นก็ มันจะลงไป เห็นไหมเวทตัวอื่นมันจะ ลงไปเลย แต่ฟาร์มเนี่ยมันก็เด้งไง โอ้โห ถือว่าเป็นความแปลกอย่างหนึ่ง สู้กับ Rising Ragnarok ไหวไหมนั่น Ragnarok เนี่ย ไม่น่าไหวว่ะ Ragnarok จะรอดไหม มา สปิน โอ้โห โอ้โห Ragnarok ยังเบิร์ดอ่ะ ขาดเจอตัวที่ใช้มือหมุนนั่นแหละ Ragnarok นี่ถือว่าเป็นตัวกี้อย่างหนึ่งเลยไม่ดีไม่ดีเลย ไม่ชอบอะ Ragnarok อะ ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่มัน มูเท่าไหร่มันมูไม่ได้อะมันมูไม่ค่อยดีอะ ขาด hand spin ยังเป็นอย่างเงี้ยมือถ้าเกิดหมุนหมุนด้วย launcher อ่ะ มันจะขนาดไหนอ่ะ คิดดู เฮ้ย แต่ไม่ burst อ่ะ เฮ้ย แต่ไม่ burst ว่ะ เฮ้ย รอบนี้ไม่ burst ว่ะ เฮ้ยแต่ไม่ burst ว่ะ โอ้โห ฟาร์มเนียชนะ มา เจอกับไวเวิร์นแล้วกัน ไวเวิร์นแต่รอบนี้จะเอาแบบดูดหมุน ผมชอบตอน hand spin ไม่รู้ทำไมฮึบโอ้ย โอ้โหยโอ้โหยโอ้โหยอื้อหืออีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งโอ้โหอื้อหือมันทนไม่ไหวอะเอ้า แต่เสมอ คือ ผมจะแก้มืออีกรอบกับโวคิโอ้ยโอ้ย shit shit ผมจะแก้มืออีกรอบกับโวคิลี่ เพราะว่าเมื่อกี้โวคิลี่มันระเบิด ผมขอให้โวคิลี่ชนะเพราะผมชอบโวคิลี่ งงไหม โอ้ย มันจะตกอะไรกันนักกันหน้า โอ้ย shit holy shit oh shit holy shit <laughs> มา hand spin คือเขาก่อนหน้านี้ในการ์ตูนอ่ะ มันเจอก็เจอกับโวคิลี่เหมือนกัน ไม่ฟาฟเนียนี่คือ ดูดหมุนได้ ส่วนโวคิลี่นี่คือก็ดีแต่ว่าก็ Ultimate Reboot อ่ะ มันจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ไม่ดีแค่ที่ driver แหละ อ่ะ ก็จบไปเพียงเท่านี้กับการ unbox และเล่นเจ้าไกด์ไม่ใช่ไกด์ดิ ไกด์นั่นมันร่างสอง แดนฟาร์เนีย เออ บ๊ายบาย